โย่เราทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนครับ800,000 sub แล้วนะครับ ทุกคนก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสำหรับตัวของคลิปนี้ก็แน่นอนนะครับ ชื่อคลิปก็น่าจะบอกแล้วแหละว่าผมจะมาทำอะไรนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องของกติกานะครับสำหรับใครที่อยากได้ Minecraft PE นะครับย้ำว่า Minecraft PE ไม่ใช่ Minecraft ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันตอนท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้มาสำหรับใครที่อยากได้ Minecraft ปกติ เรามาดูวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมกันก่อนเลยดีกว่าครับ เอาละครับท่านผู้ชม อย่างแรกเลยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยทำการเปิดตัวของ Twitter ของตัวเองขึ้นมากันก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวของโปรไฟล์ของผมนะครับ @Filllykung นั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับ อย่างต่อไปก็คือให้ทำการกดปุ่ม follow นะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มาที่โพสต์นี้นะครับท่านผู้ชมนี่โพสต์นี้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาในตัวของโพสต์นี้นะครับ ก็คือให้ทำการกดปุ่ม retweet นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะมีโอกาสได้รับ ID แท้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสำหรับผู้โชคดีนะครับ ผมก็จะประกาศในวันที่ 5 ธันวาคมนั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่หา Twitter หรือโพสต์ไม่เจอนะครับ ไม่ต้องกลัวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับเผื่อกรณีหาไม่เจอกันจริงๆนะครับผมเอาละครับก็วิธีเข้าร่วมกิจกรรมมีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกับคนที่อยากได้ตัวของ Minecraft PE กันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับคราวนี้สำหรับใครที่อยากได้ตัวของ Minecraft Pocket Edition หรือ Minecraft PE นะครับ ต้องบอกอย่างนี้กันก่อนว่าทุกๆ รอบที่ผมจัดกิจกรรมเนี่ย ผมจะมีการกำหนดงบของตัวเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับซึ่ง Minecraft ปกติตอนนี้คือหมดงบไปพอดีนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากได้ตัวของ Minecraft Pocket Edition กันจริงๆนะครับ ผมมี challenge มาให้ทำกันนั่นเองนะครับผมก็คือไอตัวของ Twitter ของผมนะครับ ถ้าถึง 50,000 follower นะครับ 50,000 เดี๋ยวผมก็จะทำการจัดกิจกรรมแจกตัวของ Minecraft Pocket Edition มาให้นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งรางวัล ซึ่งทีนี้นะครับผม Pocket Edition เนี่ยมันมีตั้งหลาย Edition มันมีiOS มี Android มี Windows 10 อีกก็แน่นอนนะครับผมจะ ให้คนที่ได้นะครับเป็นคนเลือกเลยนะครับว่าแบบอยากได้แบบไหนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คืออยากให้ยืดหยุ่นนะครับ อยากได้แบบ ได้ ID ไปแล้วก็ได้เล่นจริง ๆ นั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละครับสำหรับตัวของรายละเอียดกิจกรรมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมในรอบนี้นะครับ โชคดีกันด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับตัวของพรุ่งนี้นะครับ คลิปออก9โมงเช้าเหมือนเดิมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้คลิปเป็นแบบประกาศหน่อยนะครับ อาจจะผิดเวลากันนิดนึงก็ขออภัยกันด้วยนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมนี่ ตกใจอะดีเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมบอกเลยครับเนี่ยครับเนื้อหาคลิปพรุ่งนี้ แต่ฝนไม่เกี่ยวนะครับ ฝนนี่คือ มันเป็นไอคอนของผมอยู่แล้วนะครับโอ้พูดถึงนี่คือฝนฉลอง800,000 sub หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ถ้าใครคิดว่ามันคือฝนฉลอง800,000 sub ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเค ผมก็คงขออำลากันไปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอพวกกันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ ตอน9โมงเช้าแล้วครับผมโอเค ผมไปละ สวัสดีครับ